กดละ สกิลการจับแมลงวันของน้องพิมพ์นะคะ อยู่ตรงถ้วยพิมพ์ตรงถ้วย ด้านนู้นด้านนู้นไปด้านนู้นแล้ว <laughs>
น้อง
จับแล้วเอาออกหน้าต่างไป
ได้ละ ปัญหาคือจะออกยังไง
ปกติมันเกาะมุ้งลวด
ได้แล้ว
ไหน โชว์ดิ เวลาโชว์แล้วจะบินหนีระวัง อ๋อ นี่ไงจับได้แล้ว <laughs> เออ เอาออกหน้าต่างไป เดี๋ยวค่อยๆนะ ค่อยๆเปิดจับไปดี เอาทิ้งลงหน้าต่างแล้วไปล้างมือแล้วฉีดแอลกอฮอล์ แมลงวันเข้าห้องนะคะ น้องพิมพ์จับได้หลายตัวแล้วค่ะ <laughs> เย้ตบมือก่อน
ออกไปแล้วฮะ เย้
<laughs>
หวังว่ามันจะไม่เข้ามาอีกตัวแหละ
โชว์สกิลการจับแมลงวันเข้าห้อง
ปกติใช้มือเปล่าแต่วันนี้ขอใช้ตัวช่วยโดยอีใสๆนี่ก่อนคือที่เก็บแอลกอฮอล์ นะฮะ
ฝาแอลกอฮอล์
ฝาแอลกอฮอล์
ไปล้างมือเร็วไปล้างมือ